เคยสงสัยไหมครับว่าความรู้เรื่องดวงดาวสมัยโบราณ จะช่วยให้เรารอดชีวิตได้ยังไง วันนี้มาหาคำตอบกันครับ ถ้าหลงป่าแบบไม่มีเข็มทิศจะทำยังไง มาดูเรื่องราวที่จะใช้แค่ท้องฟ้าเป็นไกด์นำทางกันครับ เรื่องมันเริ่มจากนักผจญภัยสองคน ปอและกล้า ที่สงสัยว่ากลางวันกลางคืนมันเกิดขึ้นได้ยังไง พวกเขาเลยออกเดินทางเพื่อหาคำตอบจริง ๆ ว่า สิ่งที่เห็นบนฟ้าน่ะมันคืออะไรกันแน่ จนได้ไปเจอกับท่านปราชญ์ที่สอนเรื่องระบบพิกัดขอบฟ้าให้ครับ อย่างแรกเลยคือ มุมทิศหรือ อะซิมุส ครับ มันคือการวัดทิศทางง่ายๆ เลียบไปกับขอบฟ้านั่นเอง ต่อมาก็คือ มุมเงย หรือ altitude อันนี้เอาไว้วัดว่าวัตถุบนฟ้าเนี่ยมันอยู่สูงจากขอบฟ้าแค่ไหน สรุปง่ายๆนะครับ มุมทิศบอกว่าไปทางไหน ส่วนมุมเงยบอกสูงแค่ไหน แค่นี้ก็ระบุตำแหน่งได้ทั้งฟ้าแล้ว แล้วความรู้ที่ได้มาก็ถูกเอามาทดสอบของจริงในหุบเขาเงาหลอนทันที หมอกลงจัดจนมองอะไรไม่เห็นเลยครับทำให้การนำทางแบบปกติใช้ไม่ได้ผลอีกแล้ว แต่ปอนึกถึงสิ่งที่เรียนมาได้ ถึงมองไม่เห็นฟ้า แต่ก็ยังใช้วิธีนำทางด้วยตัวเลขได้ ปอบอกให้ใจเย็นๆ แล้วใช้มุมทิศ 180 องศา เพราะในแผนที่จุดหมายคือทางทิศใต้ครับ ใช่แล้วครับ มุมทิศ 180 องศา ก็คือทิศใต้เป๊ะๆ นี่แหละเข็มทิศจำเป็นของพวกเขา แผนก็ง่ายๆเลย 1. หาจุดอ้างอิงทิศเหนือ 2. เล็งไปที่ 180 องศา แล้วก็ 3. เดินตรงไปเลย ในที่สุดก็ออกจากหมอกได้ แต่เจอปัญหาใหม่ ตอนนี้มืดแล้ว ต้องรีบไปให้ถึงแคมป์ก่อนเที่ยงคืน แล้วจะรู้เวลาได้ยังไงถ้าไม่มีนาฬิกา ก็ต้องพึ่งดวงดาวอีกครั้งอะสิครับ แต่คราวนี้เพื่อใช้บอกเวลา พวกเขาเลยวัดมุมเงยของดาวที่เห็นประจำเทียบกับตอนพระอาทิตย์ตก มันสูงขึ้นเยอะเลย เพราะเขารู้ว่าท้องฟ้าจะหมุนไปประมาณชั่วโมงละ 15 องศา ก็เลยเอามาคำนวณง่ายๆ แบบนี้เลยครับ คำนวณออกมาก็ได้ 3 ชั่วโมงพอดี หมายความว่าเวลาผ่านไป 3 ชั่วโมงแล้วตั้งแต่ตะวันตกดิน เห็นไหมครับ ปอและกล้ารอดมาได้ ไม่ใช่เพราะเวทมนต์อะไรเลย แต่เป็นเพราะความรู้ล้วนๆ สรุปก็คือมุมทิศใช้บอกทาง ส่วนมุมเงยเนี่ยบอกความสูง และใช้จับเวลาได้ด้วย แค่นี้ก็เป็นเครื่องมือเอาตัวรอดได้แล้ว ท้องฟ้าก็เปรียบเหมือนแผนที่ที่เก่าแก่ที่สุดเลยนะครับคำถามคือเราจะอ่านมันออกหรือเปล่า